อ่ะก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Nice ComFord นะฮะอ่าวันนี้เราก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมอ่ากิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมก็คือกิจกรรมมอนส์ซ่าท้าฝนนะครับผมอ่า ก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมคือ monster ใน map จะคูณ EXP monster นะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เหมือนคูณสองนะครับผมอ่า ตั้งแต่วันที่หกสิงหานะครับผมคือวันที่ผมอัดนี่แหละวันที่หกนี่แหละอ่าหลังปิดปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตอนนี้ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับผมอ่าเพิ่งเที่ยงครึ่งอ่า ถึงวันที่ยี่สิบสิงหานะครับผมไอมอนพวกนี้ ผมจะเดี๋ยวผมขึ้นรูปมอนนะไอ้นะไอพวกรูป monster นะอ่า คือมอนพวกนี้นะครับผมจะคูณสองนะครับผม EXP คูณสองนะไม่ใช่อัตรา drop นะ EXP นะครับผม EXP คูณสองนะครับมันจะมีหลายตัวเลยอ่าก็เป็นช่วงเลเวลฟาร์มได้นะครับผมนะ ก็ คลิปวันนี้ก็ <laughs> ประมาณนี้ครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาแนะนำกิจกรรมเฉยๆนะครับผมอ่า ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอ่า